ถุงพลาสติกนะคะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยใช้กันอยู่ทุกวัน โดยที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าถุงพลาสติกอ่ะมีอยู่หลายประเภท เวลาเราไปเดินตลาดเราไปซื้อของเนี่ยเราอาจจะไม่ได้สังเกตว่าทางร้านค้าเนี่ยค่ะเขาใช้ถุงแบบไหนมาใส่อาหารให้กับเรา ดังนั้นถ้าหากว่ามันมีการใช้ถุงที่ผิดประเภท หรือว่าใช้ถุงไม่ถูกต้องนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดการปนเปื้อนของสารอันตรายสู่อาหารของเราได้ค่ะ พฤติกรรมแรกนะคะที่เราอาจจะเคยเห็นก็คือว่าการที่เอาอาหารที่ทอดใหม่ๆนะคะใส่ในถุงพลาสติกโดยทันทีเลยนะคะ อันนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง เพราะว่าน้ำมันที่ร้อนจัดเนี่ยค่ะบางครั้งเนี่ยอาจจะสูงถึง สองร้อย องศาเซลเซียสเลย ซึ่งอุณหภูมิที่สูงขนาดนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ถุงพลาสติกของเราเสียสภาพ หรือว่าเราอาจจะสังเกตได้ว่ามันอาจจะหลอมเป็นรูได้ ดังนั้นสิ่งที่ควรทำก็คือว่าหลังจากทอดอาหารเสร็จใหม่ๆนะคะ ก็ควรจะพักไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ให้อุณหภูมิเนี่ยลดลงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ถุงพลาสติกค่ะ สำหรับถุงพลาสติกนะคะ ที่เราใช้ใส่อาหารเนี่ยมีหลักๆสองประเภทนะคะ ก็คือถุงร้อนกับถุงเย็นนะคะ โดยถุงร้อนที่นิยมใช้เนี่ยมีอยู่สองแบบนะคะ แบบแรกเนี่ยทำจากพลาสติกชื่อว่าโพลีเอทิลีน ถุงแบบนี้บางคนเรียกถุงไฮเดน ที่ฉลากสังเกตเครื่องหมายรีไซเคิลนะคะ ก็แล้วก็มีหมายเลขสอง แสดงว่านี่คือถุงไฮเดน ถุงไฮเดนเนี่ยจะสีขาวขุ่นนะคะ มีความแข็งแรงที่ดี แล้วก็สามารถจะทนความร้อนได้ถึง หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เราก็เลยใช้ใส่อาหารร้อนประเภทน้ำซุปได้นะคะ หรือใส่โจ๊ก น้ำเต้าหู้ต่างๆนะคะ ถุงร้อนนะคะ อีกประเภทหนึ่งจะทำจากพลาสติกชื่อว่าโพลีโพรพิลีนนะคะ หรือ พี พี นั่นเอง มีเครื่องหมายรีไซเคิลเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นหมายเลขห้า ถุงประเภทนี้เนี่ยจะมีความใสแล้วก็มันวาว การทนความร้อนนะคะ ถุงประเภทนี้จะทนความร้อนได้สูงมากกว่า หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส ดังนั้นเราก็ใส่อาหารร้อนจัดๆ รวมทั้งแกงต่างๆ ในถุง พี พี ได้ค่ะ ถุงเย็นเนี่ยจะทำจากพลาสติกโพลีเอทิลีนชนิดความหนาแน่นต่ำ มีหมายเลขสี่กำกับเอาไว้ ถุงเย็นเนี่ยจะมีความใส มีความยืดหยุ่นที่ดี แล้วก็ทนอุณหภูมิต่ำได้ดีด้วยนะคะ แต่ว่าข้อควรระวังของการใช้ถุงเย็นก็คือเราไม่ควรนำเอาอาหารร้อนมาใส่ในถุงเย็นนะคะ ถุงร้อนและถุงเย็นเนี่ยค่ะ หลักๆแล้วเนี่ยถูกผลิตมาเพื่อใช้แบบครั้งเดียวทิ้ง ดังนั้นเราไม่ควรที่จะนำไปใช้ในการอุ่นอาหารหรือว่าปรุงอาหารในไมโครเวฟนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับอาหารไทยนะคะ หลายๆชนิดที่มีไขมัน หรือแม้กระทั่งขนมหวานขนมไทยเนี่ยค่ะ ที่มีรสหวานมัน เวลาที่เรานำไปอุ่นในไมโครเวฟเนี่ยค่ะ อุณหภูมิมันจะสูงมากนะคะ จนบางครั้งเนี่ยถ้าสูงมากๆเนี่ยอาจจะทำให้พลาสติกเนี่ยถึงกับหลอมละลายได้ หลายๆบ้านเนี่ยคงทำคล้ายๆกันก็คือว่าเรามักจะซื้ออาหารเผื่อไว้ เวลาซื้อกลับมาเสร็จก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะสำหรับถุงร้อนและถุงเย็นเนี่ยเราสามารถใช้ในการใส่ตู้เย็นได้ทั้งคู่เลยไม่มีปัญหา แต่ถ้าเราต้องการนำไปแช่ในช่องแข็ง สิ่งที่อยากจะย้ำก็คือว่าถุงร้อนไม่เหมาะกับการนำอาหารไปแช่ในช่องแข็ง เพราะว่าเมื่อได้รับอุณหภูมิที่เย็นจัดในช่องแข็งเนี่ยถุงจะเกิดการกรอบแล้วก็เปราะแตกได้ง่ายนะคะ โอกาสที่จะมีการปนเปื้อนของอาหารก็เป็นไปได้สูงค่ะ ในกรณีของถุงก๊อบแก๊ปนะคะ เช่นเวลาหลายคนไปซื้อเนื้อสัตว์นะคะ ทางร้านก็จะใส่ถุงก๊อบแก๊ปให้เรา กลับบ้านก็ใส่ช่องแข็งนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะผลิตจากพลาสติกที่ไม่ใช่ที่เราเรียกว่า food contact grade แปลว่าไม่สามารถสัมผัสกับอาหารได้โดยตรง เพราะว่าในกระบวนการผลิตเนี่ยค่ะ อาจจะมีการเติมสารเติมแต่งบางชนิด หรือว่ามีการใช้สีที่อาจจะมีโลหะหนัก เช่นพวกตะกั่วแคดเมียมนะคะผสมอยู่ ดังนั้นเราจึงไม่แนะนำนะคะให้ใช้ถุงก๊อบแก๊ปในการใส่อาหาร แล้วก็ไปแช่ช่องแข็ง เพราะว่าโอกาสที่จะได้สารปนเปื้อนที่มาจากกระบวนการผลิตก็อาจจะมีได้ หลายคนอาจจะเคยสงสัยนะว่าบนถุงใส่อาหารเนี่ย เราสามารถจะเขียนอะไรลงไปได้ไหม ถ้าเป็นกรณีของอาหารที่ไม่ร้อน หรือว่าเป็นอาหารแห้ง เราสามารถที่จะใช้ปากกาหรือ marker เขียนได้ ถ้าให้ปลอดภัยก็คือเราควรจะเลือกปากกาที่อาจจะมีเขียนคำว่า food grade หรือเขียนคำว่า xylene free เพราะว่าไซลีนเนี่ยมันเป็นสารเคมีประเภทตัวทำละลายชนิดหนึ่ง หากเราเอาปากกาไปเขียนบนถุงอาหารร้อนเนี่ยมีโอกาสที่ไซลีนเนี่ยจะซึมเข้าไปยังอาหารได้ ก็ควรหลีกเลี่ยงการใช้ปากกาเคมีหรือปากกาเมจิกเขียนบนถุงพลาสติกที่มีอาหารร้อนๆบรรจุอยู่ค่ะ
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน